สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีวันที่สองนะคะ วันที่สอง ของเดือนพฤษภาค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามค่ะพี่น้อง ต้องหันมาฮักเจ้าของดูแลสุขภาพก่อนค่ะ เพราะว่า มื้อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้หกสิบกิโล <laughs> ช่วงช่วงนี้ทุเรียนค่ะ ทุเรียนหลาย ทุเรียนหลายก็เลย จะไปวิ่งออกกำลังกายค่ะทุกคน วิ่งออกกำลังกายลดสลายไขมันก่อนค่ะ สลายไขมันแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่จะต้องหนักห้าสิบเจ็ดกิโลถึงจะ อัน มวลดัชนีมวลกายปกติก็คือได้ค่ามาตรฐานของน้ำหนัก เพราะว่า แม่ใหญ่ใหม่หนัก หกสิบนะคะ แต่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถ้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนเนี่ยจะต้องหนัก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดกิโลจังหุ่นมาตรฐานค่ะพี่น้อง ต้องต่ำลงมาห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ถ้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็คือ อวบแล้วค่ะหกสิบนี่คืออ้วนแล้ว <coughs> อยู่ในการอ้วนแล้วค่ะ ไปค่ะเราไปออกกำลังกายกันนะคะ ได้รองเท้าคู่ใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกาย วันนี้เรามาดูแลสุขภาพ มาฮักตัวเองเฮาจังบ่ไข้บ่ป่วยค่ะพี่น้อง ถ้าเราวิ่งออกข้างข้างนอกจากหน้าบ้านแม่ใหญ่ใหม่ไปข้างนอกแล้วก็กลับมานะคะ ก็จะได้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ก่อนไปออกกำลังกายก็ต้องวอร์มก่อนค่ะทุกคน วอร์มสิบนาทีค่ะ อ้วนแล้วออกกำลังกายก่อน ขานี่ตึงมากเลยพี่น้องบ่ บ่ใครได้ออกกำลัง ไม่ค่อยได้ยืดเหยียดนะคะ นี่ ขาตึงมากเลย ปกติแม่ใหญ่ใหม่จะจะหัวจะหลดเข่าได้ วันนี้จะหลด หัวบ่หอดเข่าค่ะพี่น้อง มันติดพุง <laughs> มันติดพุง ถ้า อันนี้ลดเอวค่ะ ค้ำอยู่เทเลอร์บ่ฮอดนะคะ เราอ้วนเกิน เอาเฮ็ดจังไดจังสิได้ก็ต้อง ก็ต้องพยายามหน่อยค่ะนะ ตึงมากเลย พยายามอย่าให้เข่าลอยค่ะ ให้มันแบบติดพื้น โอ้ยปวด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  มันก็แก้ปวดเมื่อยได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แก้เมื่อยค่ะพี่น้อง ไปเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านลูก ได้แล้วค่ะกิโลครึ่งนะคะโดยประมาณ วิ่งมาแล้วเราก็มายืดเหยียดค่ะพี่น้อง เราก็มายืดเหยียด มาผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายห้านาทีสิบนาทีค่ะทุกคน เอากลับมาทอนผ่อนคลาย เขาแลนมาเมื่อยๆหลังจาก เราไปวิ่งเหนื่อยๆมานะคะผ่อนคลายห้านาทีสิบนาทีนะคะ เขาก็กินน้ำค่ะนี่ กินน้ำตามเพราะเราเสียเหงื่อนะคะทุกคน ได้หนึ่งกิโลครึ่งโดยประมาณค่ะก็ถือว่าดีแล้วสำหรับมื้อแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่ได้ออกกำลังกายมาโดนสองปีกว่าแล้วค่ะพี่น้อง สองปีกว่าแล้วนะ พอมาเริ่มปลูก ต้นมงต้นไม้ทำสวนมันเวลามันหมด คราวนี้ก็ ความขี้เกียจ อย่าสู่ให้เป็นคือแม่ใหญ่ใหม่เด้อความขี้เกียจเขาครอบงำกับพี่น้องความขี้คร้านไหมเราก็กินหลายหลายเกษียณมา หกเจ็ดเดือนกับเดือนนี้นะคะเกษียณมา เพิ่นก็กินหลายซะแล้วแล้วก็ออกกำลังกายก็บ่ค่อยได้ออก น้ำหนักขึ้นขึ้นมาสี่กิโล ต่อไปก็ต้องลดเริ่มลดแล้วค่ะดู ไหล่บักง่ายจาก จากแต่ก่อนใส่เสื้อไซส์ เอ็ม ตอนนี้เป็น L กับ เอ็กซ์ แอล ค่ะอันขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสิบเจ็ดกรกฎาคมอย่าลืมคายอ้อนะคะของบอสโจนะคะผู้บริหาร อ่า หนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์นะคะอันสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้โรงหนังทั่วประเทศไทยเลยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีใหม่กันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ